อ่างทองมีหวัง ชุดทำบุญครบรอบ สิบเอ็ด เดือน ตาไข่วัดสนามชัย ชัดๆจัดไป งวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงสายๆของวันอังคาร ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ แน่นอนค่ะ สำหรับวันดีๆใกล้วันหวยออกแบบนี้ ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่เคยทำให้พวกเราสมหวังและเฮลั่นกันมาแล้ว และมาในครั้งนี้งวดนี้ก็ไม่ผิดหวัง เพราะพี่น้องชาวอ่างทองต่างมีความหวังรับโชค ต้อนรับทำบุญครบรอบ สิบเอ็ด เดือนตาไข่วัดสนามชัย ชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ตามชุดเลขตาไข่ณวัดสนามชัยจังหวัดอ่างทอง ก็คงพอที่จะทราบกันดีว่า มีหลายครั้งหลายงวดมาก ที่ทำให้พวกเราสมหวังไปตามๆกัน เพราะเอาจริงๆแล้วเลขปลายประทัดที่มีการจุดถวายในพิธีต่างๆ มีน้อยครั้งมากที่เลขจะไม่เข้า อย่างเช่นการทำบุญครบรอบ แปด เดือนที่ตาไข่ได้ถูกอัญเชิญมาอยู่ที่วัด เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา เลขปลายประทัดที่มีการเปิดเผย คู่หน้าก็มี เจ็ดสอง ซึ่งตรงกับผลการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวของรางวัลที่หนึ่งคือ เจ็ดสอง ในงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ เต็มๆค่ะ บางคนอาจจะคิดในใจว่าแค่บังเอิญหรือเปล่าก็ตามนั้นเลยค่ะ เพราะของแบบนี้ก็รู้ๆกันอยู่ว่าไม่แน่ไม่นอน แต่เอาเป็นว่าเลขปลายประทัดตาไข่วัดสนามชัยแห่งนี้ เคยเข้าต่อเนื่องมาหลายงวดติด และต่อเนื่องแบบรัวๆมาแล้วจ้า และล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา ทางท่านพระอาจารย์สมหวังพร้อมลูกศิษย์ลูกหา เขาก็ไม่ลืมที่จะร่วมแรงร่วมใจกัน เพื่อทำบุญครบรอบ สิบเอ็ด เดือน ที่ได้อัญเชิญตาไข่มาอยู่ณวัดแห่งนี้ และแล้วก็มาถึงสิ่งที่พวกเรารอคอยกันแล้วค่ะ เพราะเมื่อช่วงสายๆของเมื่อวานนี้ ทางวัดได้มีการเปิดเผยชุดตัวเลขหางปลายประทัด ที่มีชาวบ้านมาจุดขอ ซึ่งก็สวยๆชัดๆ สองสามแปด หกเก้า ชัดๆอีกรอบนะคะ เลขปลายประทัดที่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ โดยได้คล้องไว้บริเวณคอตาไข่ ก็สวยๆชัดๆ สองสามแปด หกเก้า เอาละสิเพื่อนๆมีตรงเลขดังวันมงคลวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เนื่องในโอกาสครบรอบวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ อีกด้วยค่ะ สาธุค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆชอบคู่ไหนชุดไหนก็จัดกันไป แต่อย่างไรก็ตามเท่าที่ป้าป๊าสังเกตมา เลขตาไข่วัดสนามชัยชุดคู่หน้าคู่หลังที่ตรงกันในแนวดิ่ง ก็มีบ่อยครั้งมากที่มักเข้าตรงๆดังนั้นนอกจาก สองสามแปด และ หกเก้า ถ้าใครชอบชุดนี้ก็อย่าลืม สองหก และ แปดเก้า กันด้วยนะคะ สาธุค่ะ เพื่อนๆชอบชุดไหนก็จัดกันไป ยังไงเรามาลุ้นกันว่าพิธีทำบุญครบรอบ สิบเอ็ด เดือนตาไข่วัดสนามชัย จะทำให้พวกเราสมหวังปังๆกันอีกไหม แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู สุดท้ายนี้ป้าป๊าก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เพื่อเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนที่มีจิตศรัทธา เพื่อร่วมทำบุญบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกับทางวัด ทำบุญวันละนิดสะสมบุญกันไปเรื่อยๆค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ